ใครใช้แอปพลิเคชัน LINE อยู่ดูคลิปนี้ให้จบนะคะ ก่อนที่แอปพลิเคชัน LINE ของเราจะใช้งานไม่ได้ ติดต่อสื่อสารกับใครไม่ได้นะคะ ก่อนไปฟังพร้อมๆกันใครมาดูเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วย คลิปนี้แจ้งเตือนค่ะ ใครใช้ LINE อยู่บ้าง คอมเมนต์รายงานตัวกันหน่อยนะคะ ซึ่งตอนนี้ค่ะก็มีการอัปเดตเวอร์ชันใหม่แล้วนะคะ ทาง LINE นะคะ เตรียมยุติการใช้งานเวอร์ชัน หนึ่งสองจุดหนึ่งแปดจุดศูนย์ บน iOS และ Android นะคะ ในเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะ โดยมีการประกาศแจ้งให้ผู้ใช้งานรับทราบนะคะ เตรียมสิ้นสุดการใช้งานเวอร์ชันนี้ บนอุปกรณ์ระบบ iOS สิบสามจุดเจ็ด และ Android หกจุดศูนย์จุดหนึ่ง และต่ำกว่านะคะ ดังนั้น ดังนั้นใครที่ใช้แอป LINE อยู่นะคะ ก็รีบตรวจสอบในมือถือเลยนะคะ ในบางอุปกรณ์เนี่ยอาจจะไม่สามารถใช้งานได้แล้วนะคะทาง LINE ก็แนะนำให้ตรวจสอบเวอร์ชันของอุปกรณ์ iOS หรือว่า Android นะคะ ก็คือมือถือทั่วไปแล้วก็มือถือ iPhone นั่นเองนะคะ ว่าเครื่องไหนรองรับได้นะคะ แล้วก็เครื่องไหนเนี่ยไม่รองรับ LINE เวอร์ชันต่ำกว่า สิบสองจุดหนึ่งแปดจุดศูนย์ แล้วนะคะ โดย iOS เวอร์ชัน สิบสี่จุดศูนย์ และ Android เวอร์ชัน เจ็ดจุดศูนย์จุดศูนย์ ขึ้นไปนะคะ สามารถใช้งาน LINE ได้นะคะ โดยอัปเดตแอปพลิเคชัน LINE ให้เป็นเวอร์ชัน สิบสองจุดหนึ่งแปดจุดศูนย์ ขึ้นไปนะคะ หากไม่อัปเดตแอปพลิเคชันเป็นเวลานานอาจเป็นสาเหตุให้ไม่สามารถเรียกคืนข้อมูลต่างๆ เช่นประวัติการแชทได้นะคะ ดังนั้นเนี่ย iOS นะคะ หรือว่าถ้าใครใช้ iPhone อยู่เช็คดูนะคะว่า iOS เนี่ยเวอร์ชัน สิบสามจุดเจ็ดจุดศูนย์ และ Android หกจุดศูนย์จุดหนึ่ง หรือว่าต่ำกว่านั้นจะไม่สามารถใช้งาน LINE ได้นะคะ เนื่องจากไม่สามารถอัปเดตแอปพลิเคชัน LINE ได้นั่นเอง ส่วนใครที่ต้องการใช้งานอยู่นะคะ ก็สามารถอัปเดตระบบปฏิบัติการ iOS แล้วก็ Android ได้ หากว่าอุปกรณ์ของเรารองรับนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ ทาง LINE ก็ยังไม่ได้มีการกำหนดเวลาที่ชัดเจนนะคะ ดังนั้นตอนนี้ถ้าใครใช้รุ่นเก่าอยู่ก็แนะนำให้อัปเดตไปก่อนนะคะ จะได้ไม่เกิดปัญหาในภายหลังค่ะทุกคน เดี๋ยวเกดก็ต้องไปอัปเดตเหมือนกันนะคะ มีทั้ง Android มีทั้ง iOS เลยนะคะทุกคน เราเราสามารถเข้า Play Store นะคะ หรือ App Store นะคะ พิมพ์ค้นหาแอปพลิเคชัน LINE แล้วเลือกปุ่มอัปเดตได้เลยนะคะ ใครทำไม่เป็นหรือยังไงนะคะ อยากให้ทำวิธีอัปเดตให้ คอมเมนต์บอกไว้นะคะ ถ้ามีคนไม่รู้เยอะๆนะคะ เดี๋ยวเกดมาทำวิธีอัปเดตให้ค่ะทุกคน ใครฟังมาถึงตรงนี้เนี่ยฝากบอกต่อฝากกดแชร์กันด้วยหลายๆคนใช้แอป LINE อยู่นะคะ จะได้อัปเดตกันค่ะ ถ้าคิดว่าดีมีประโยชน์ก็ฝากบอกต่อฝากกดแชร์แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ